แพท ณปภากุมขมับทดสอบภาษาอังกฤษน้องเรซซิ่งตอบทีแม่ถึงขึ้นให้ไปลาออก เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่ถึงว่าจะมีลูกแล้วแต่ความฮอตนั้นไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อยสำหรับแพท ณปภา ตันตระกูลที่ต้องบอกเลยว่าถึงแม้ตอนนี้จะต้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่ความสวยและความฮอตก็ไม่เคยหายไป ซึ่งต้องบอกเลยว่าทางด้านแพท ณปภาได้เลี้ยงน้องเรซซิ่งมาคนเดียวเพียงลำพัง ไม่ว่าจะไปไหนก็ไปด้วยกันตลอดและต้องบอกเลยว่าเป็นคู่แม่ลูกที่รับส่งมุกตลกกันด้อบ่างโบ๊ะบะสุดๆล่าสุดทางด้านแพท ณปภาทำคลิปกับลูกชายน้องเรซซิ่งซึ่งได้ทดสอบภาษาอังกฤษน้องเรซซิ่ง หลังส่งเรียนอินเตอร์มาสามปีโดยคำตอบที่ได้ทำเอาแพท ณปภากุมขมับถึงขึ้นให้ไปลาออกกันเลยทีเดียว โดยทางด้านแพท ณปภาได้ทดสอบภาษาอังกฤษน้องเรซซิ่งเริ่มจากถามเป็นภาษาอังกฤษและให้น้องเรซซิ่ง ตอบเป็นภาษาไทย grape องุ่น papaya ส้มตำ แอปเปิลมะเขือเทศ banana ส้ม kiwi ไม่รู้จัก strawberry สตรอเบอรี่ durian ทุเรียน mango ทุเรียน watermelon สกปรก mangosteen สวัสดี ซึ่งทางด้านแพท ณปภาได้พูดว่าพรุ่งนี้ไปลาออกจากโรงเรียนเลย พร้อมกับได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าสามปีที่เรียนอินเตอร์มานี้คือสิ่งที่ได้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรซซิ่งลูกแม่แพทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่แพทเครื่องหมายสี่เหลี่ยมติ๊กตอกคนบันเทิง